สำบายดีเด้อพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ได้เวลาแล้วพี่น้องเนาะ ตอนสิเดิกๆ ผู้ที่โฮงฆ่าสัตว์เขาเจ้าเริ่มขายซี้นกันละพี่น้องเนาะ เริ่มขายซี้นกันละ ก็เลยอยู่เฮือนก็อยู่ใกล้กับโฮงฆ่าสัตว์นี่พี่น้อง ใกล้ๆกับโฮงประตู ก็เลยไปซื้อเอาซี้นมาซอยจุแน่เนาะ ผู้บ่มักซอยดิบว่าซั่นซะ เพิ่นก็ไปย่างดาดไฟเอา เอาทางนี้ เอ้า เอาจักบาดขมๆ อำลำ มีแจ่วเพี้ยนำพี่น้องเนาะ มีคะน้า แล้วก็สิมีทั้งพวกส่วนผ้าขี้ริ้วนำ มีตับ มีซี้นพี่น้อง มีผักบั่วหัวแดงนำเนาะ ขาดบ่ได้พี่น้อง บัดขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้แท้ๆ นี่ บักสะจวดแก้คาวพี่น้อง บักสะจวดแก้คาวจักหน่อย ก่อนสิจวด ก่อนสิซอยจุซอยหยัง ก่อนสิได้ยอห่อตับพี่น้อง นี่ฆ่าเชื้อซะก่อนเด้อ ฆ่าเชื้อจักหน่อยเนาะ สำหรับผู้ใดที่บ่มักกินดิบก็ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเนาะ บ่ต้องดราม่าเด้อ อันนี้มันเป็นความมักส่วนบุคคลพี่น้อง นะ เว้ากันหลายยายกันห่าง ยะ สุดยอด สุดยอด มา มาห่อกันจักหน่อยเนาะ ห่อตอนดึกพี่น้อง ห่อตอนดึก ตุ้มผ้าห่มก่อน นี่ ใส่ตับนำพี่น้อง ใส่ใบ ใส่ผักบั่วนำจักหน่อย ซอยขมๆ คุยแจ่วพี่น้อง คุยแจ่ว นี่แจ่วเพี้ยขมๆเลย คักอีหลี คักอีหลีเนาะ มีหน่อไม้หน่อยหนึ่ง เฮ้ย นี่ตู้เย็น แจ่วกะขม ซี้นกะหั่นๆ ตับกะหวานๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ สดๆ มื้อนี้สดๆ สดอยู่ในเฮือน สดอยู่หน้าบ้านเนี่ย มันเดิกบ่ทันได้นอนเด้ เขาเจ้า โอ้ย คิดอยากตอนซอยจุหน้าบ้านอยู่ไกล ก็เลยไปจัดมาสุดหน่อยหนึ่ง นี่ มาเด้อ เพิ่นว่าผู้ใดบ่มักกินดิบ บ่ต้องดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องดราม่า อันนี้ความมักส่วนบุคคลดอกว่า กัดผักบั่วกันนำ สุดยอด บักเล็บไม้นำแน่ มันเป็นอาหารประมาณบ้านเฮาพี่น้อง บ้านเฮาก็สิมักกินจั่งซี้ล่ะ ซอยจุแน่ บางคนก็ผู้บ่มักซอยจุเขาเจ้าก็เฮ็ดพวกลาบนอนเพี้ย ลาบขมจั่งซี้นะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ นำช่องแมวชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้ามันซอยจุอันนี้ได้ มันต้องมีซอยจุซี้นจุหยังได้ มันก็ต้องมีซอยพวกประมาณว่าปลาเด้อพี่น้อง ปลาสดบ้านเฮา เดี๋ยวสิหามาลองเบิ่ง ให้พี่น้องบ้านเฮาได้กินนำกัน เบิ่งนำกัน บรรยากาศมันให้ อากาศก็เย็นๆ เงียบๆ จริงเงียบๆ เนี่ย ก็เลยกินกันจั่งซี้จักหน่อย ถามว่าแซ่บบ่ อู้ คักพี่น้อง คัก ของมักเนาะ มันแนวนี้ล่ะ กับผักบัวครับ แจ่วเพี้ยขมๆ คักเด้ เสียดายมันเป็นกลางคืนพี่น้อง หาผักหาหญ้าบ่ได้ มันเป็นอาหาร มันก็จะครบกว่านี้ อีกจักหน่อย ฆ่าเชื้อ แก้คาวพี่น้อง แก้คาว จวด บักจวด จวดบ้านเฮานี่ โอ้ คักแท้ปะ นี่ มันมียอห่อตับมาเดียว เอาซี้นห่อตับจักหน่อย พัน หานิ้วสลบนะครับ กินของมันต้องหานิ้วสี่คุยได้จังไง มันจะมีบรรยากาศ นี่ ผมก็ไปพบผมแล้ว สำหรับมื้อหน้าพี่น้องว่า โอ้ บ่แม่นเฮ็ดอันนี้กินได้นะว่ะ เป็นอาหารบ้านเฮา ว่าเป็นแกงเห็ด แกงหน่อหมอกหน่อไม้นี่มีอยู่แล้วพี่น้องนะ แต่ว่าตัวนี้กินประมาณแบบเสือกินก็จะนะ เสือก็เสือแมว เสือบ่เป็นตาย้าน แต่ว่าเสือแมวบ่กิน มันบ่ซอยจุ อันนี้เสือแมว เสือบ่เป็นตาย้าน เสือบ่มีลาย มาเด้อ มาเด้อ